เครื่องเสียงนี้แต่งไปเป็นแสน <laughs> หน้ากากบอกได้ไหมพี่กี่บาท
หน้ากากก็สองกลาง
20,000 กว่าบาท
20,000กลางๆครับใช่
โอ้ย ถ่าย Harley สองคันดิดูผมเป็นไงเฟี้ยวไหมปั่นจักรยานตามนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทางช่อง YouTube Old School นะครับ เมื่อกี้ผมได้รีวิวรถตู้ Volkswagen T3 ให้เพื่อนๆชมแล้วนะครับ พอดีนะครับ พี่เขามี Harley Davidson ด้วยนะครับ เพื่อนๆน่าจะอยากดูนะครับ มี 48 หนึ่งคัน แล้วก็มี Fat Bob อีกหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวไปดูว่ารถพี่เขาแต่งเท่ขนาดไหนนะครับนะเดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้ครับ
Yeah. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, fact, don't ask, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused.
โอ้ เป็นไงเป็นไงโอ้โห โคตรเท่เลยครับเพื่อนๆเม่นมีสองคันน่ะเอาไงอ่ะโหสุดป่ะโหยโคตรเท่เลย พี่เม่นคันนี้รุ่นอะไรพี่
เจ้าอ้วนครับ Fat Bob ปี 18ปี 19ครับปี19
โอ้โห นี่พี่ชอบสีแดงเลยเนี่ยมีสองคันสีแดงเหมือนกัน <laughs> สุดยอดเลยพี่
ใช่
สวยมากเลยครับพี่เม่น
ท่อเพิ่งเปลี่ยนมาครับ
โอ้โหท่อโคตรสวยเลย เดี๋ยวเราจะให้พี่เม่นนะครับเดี๋ยวรีวิวเจ้า Fat Bob คันสีแดงให้เพื่อนๆชมอีกสักคันหนึ่งนะครับว่าคันนี้เป็นรุ่นอะไรนะครับปีอะไรแล้วก็แต่งอะไรไปบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้พี่เม่นอธิบายรถของพี่เขาให้เพื่อนๆฟังหน่อยครับ
ก็ Fat Bob ครับ Fat Bob ปี19
ปี19
ใช่ครับ114 cubic
114 cubic เลยพี่
ใช่ครับ1,700 1,868ซีซี
โอ้โห เยอะกว่ารถยนต์อีกนะพี่
1,868 ใช่ครับ
สุดยอด คันนี้แต่งอะไรไปบ้างอะพี่
คันนี้อะครับ
ครับ
ก็มีใส่ชิวครับ
ครับพี่
มีท่อกองกล่อง
ท่อกองกล่องเนาะ
ใช่ครับฝายหัวเทียนเปลี่ยนใหม่
นี่ท่อบาซานี่ ทั้งเส้น
ครับผมบัสนี่ตัว50 ปีนะ
เอานี่เป็นตัวพิเศษด้วยเหรอครับ
ใช่ครับตัว50 ปีครับ
อ๋อมันจะมีเพจตรงนี้
ใช่ถูกต้อง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ครบรอบ 50 ปี
ครบรอบ 50 ปี Anniversary Edition ด้วยโหเฟี้ยวมาก
ใช่
แล้วก็มากองใช่ไหมพี่
ครับ
กองนี่ของอะไรครับพี่
S&S ครับ
SNS
ใช่
สวยมากเลยพี่คลาสสิกปกติผมจะเห็นเป็นสีโครเมียม แต่นี้มันเป็นคาร์บอน Kevlar เลยเนาะ
ใช่ครับใช่
ครับ โหพักเท้าก็สวยพี่พักเท้าก็ของแต่งใช่ไหมครับ
ก็ทำเป็นของ harley ครับของแต่ง harley
โอ้พักเท้าก็สวย
ใช่พักเท้าการเบรกก็เปลี่ยนใหม่
ครับ นี่กันล้มด้วย
ใช่
กันล้มนี่ของเดิมศูนย์หรือว่ายังไงพี่
การล้มก็สั่งที่เกตดอนเมืองมาครับ
อ๋อนี่ของแต่งใช่พี่อ๋อ
ใช่ก็เราอยากได้แบบนี้เขาทำให้เราได้เราอยากได้แบบนี้เขาทำให้ได้สั่งมาได้
ดิสหน้าคู่ด้วย
ใช่ครับเป็น upside down
โช้คหน้า upside down ด้วยโห
ยางเพิ่งเปลี่ยนครับเป็นมิชลินคอมมานเดอร์ที
อ๋อยางนี่ก็เปลี่ยนเหรอครับ
ใช่ครับ เพิ่งเปลี่ยนมา
นี่ยางก็เปลี่ยนนะเพื่อนๆนะสวยมากเลยนี่ยางลายยางโคตรเท่เลย นี่มาถึงไอเนี่ยพี่หน้ากากอันนี้มันคือรุ่นอะไรพี่
เมมฟิสครับ
ชื่อเมดฟิต
เมมฟิส
เมมฟิตอ๋อ
ใช่ครับ ของอเมริกา
เท่มากเลยอะครับมันตรงรุ่นมันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สวยจัดเลย นี่การเบรกมือคลัตช์อะไรพี่เขาเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับกระจกไฟเลี้ยวนี้ขอบอกโคตรแพง
คือคาโค เออหมื่นต้นต้น
<laughs> ขอบอกโคตรแพงกระจกไฟเลี้ยวเนี่ยเท่าไหร่นะพี่กระจก
ก็ประมาณหมื่นต้นต้นครับ
หมื่นต้น
หมื่นต้น
หน้ากากบอกได้ไหมพี่กี่บาท
หน้ากากก็สองกลาง
20,000 กว่าบาท
20,000กลางๆครับใช่
เดี๋ยวไปไล่ detail ด้านข้างให้ดู
ก็บอกเขาเปลี่ยนมาใหม่ครับอันนี้ใช่บอกเซนแมนใช่
บอกก็สวยมากเลยครับพี่ บอกของอะไรครับ
เซนแมนครับ
Saddleman ทรงมันสวยจริงๆนะพี่เนาะ
แล้วก็เปลี่ยนตุ๊กตาแฮนด์ ของเดิมมันจะเป็นแฮนด์ต่ำอยู่ประมาณนี้
ครับผม
ใช่แล้วเปลี่ยนตุ๊กตาแฮนด์ขึ้นมาเป็น T-bar ของเขา
ครับพี่สวยมากเลย
ของเขาครับ
Crouch นะครับแบรนด์ Crouch นี่หน้าปัดเรือนไม้สวยมาก ให้ดู detail รอบๆนะครับ
ก็คร่าวๆประมาณนี้
พักเท้ามีสองข้างเลยนะหลังเลยนะครับ สวยจริงๆคันนี้ผมถามได้ไหมพี่แต่งหมดไปกี่บาทพี่
โอ้โหยังไม่ได้นับเลยครับ ไม่ได้นับเลยครับ
<laughs> เกินแสนเลยพี่
น่าจะเกินแน่นอนครับ
<laughs> เกินแสน <laughs> โอเคครับขอบคุณพี่เม่นมากนะครับเดี๋ยวผมไปถ่ายเพื่อนพี่เม่นอีกคันหนึ่งนะครับมา
Call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose. Pick a new silver excuse. I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a piece now. Y'all can rest in peace now. You're dead to me, so peace out. Remember you're just street out. Get ready for defeat now. I'm gonna make you bleed out. Listen on repeat now and weed out all the weak now. Get up and make a change. Don't remember yesterday.
สวัสดีครับพี่ชายสุดหล่อครับผม
นี่
นี่พี่ก๊อฟแนะนำรถพี่ก๊อฟหน่อยครับผมว่าคันที่พี่ใช้อยู่รุ่นอะไรครับ
ไม่มีอะไรมากนะ Sportster เก่าๆครับผม
เฮ้ยไม่เก่านะพี่สีใหม่กิ๊กเลย
HD 48 Hard Candy ครับผม
นี่เป็นไงถังโคตรสวยเพื่อนๆดูดิ
Hard Candy ฮะลายไฟครับผม
ลายไฟ Hard Candy เห็นไหมครับสีแบบเหลืองทองมรกตลายไฟนะครับ ให้พี่ก๊อฟแนะนำหน่อยครับว่าพี่ก๊อฟแต่งอะไรไปบ้างครับ
ไม่มีอะไรมากฮะรถ ท่อกล่อง stage one ครับผม
ท่อกอง ครับพี่
นะเงินเมียไอเดียผัวครับผม
<laughs> เห็นพี่ก๊อฟใส่หน้ากากด้วยพี่หน้ากากนี้คืออะไรครับตัวไหนครับ
ของแต่งฮะใส่เพิ่ม
แต่ไม่ใช่ของ 48ใช่ไหมพี่
ใส่เพิ่มฮะเป็นของตรงรุ่นครับผม
อ๋อ
สังคมมันบีบฮะช่วงนี้ต้องใส่หน้ากากครับผม
<laughs> ใส่หน้ากากเข้าหากันนะพี่อันนั้นคนละหน้ากากพี่
ใช่ครับ
<laughs> อันนี้หน้ากากมอไซค์นะครับ โอ้เห็นพี่ก๊อฟก็แต่งมาเยอะเหมือนกันนะมีพิงหลังด้วย เบาะอันนี้ของเดิมป่ะครับพี่
ของ Roadster ครับผมเบาะ Roadster จะเป็น
อ๋ออันนี้เบาะ Roadster
เบาะซ้อนได้ Roadster
เพราะว่า48จริงๆเบาะมันจะแค่คนเดียวนะพี่เนาะ
เป็นเบาะเดียว
เป็นเบาะเดี่ยว
เป็นเบาะเดียว
อันนี้ก็ได้เป็นเบาะคู่นะครับก๊อฟก็แต่งเบาะซ้อนให้ภรรยานั่งได้ด้วยนะครับมีพิงหลังด้วย แล้วก็มีกรองใช่ไหมพี่กรอง Screaming Eagle นะครับ
ใช่ ใช่ครับของฮาร์เลย์
ท่อ Van and High Compression แล้วก็อันนี้ก็เครื่องยนต์ 1,200 นะครับ พักเท้าแต่งนี่กันล้มก็มี หลายจุดอยู่นะครับคันนี้ รวมๆนี้คันนี้แต่งไปเท่าไหร่พี่ก๊อฟ
นี่มีเพลงฟังด้วยครับเป็นไง
มีเพลงด้วยเป็นไง เป็นไง
ขับก็มีเพลงฟังด้วย
เป็นไง โอ้โหหล่อจริง
ร้านท้วน
ล้านถ้วน
รวมรถ
รวมรถเลยนะพี่
ท่อกล่อง
เครื่องเสียงนี้แต่งไปเป็นแสน
เกินราคารถ เอาไปกล่องพวกวงเล่าฮะ
ตัวนี้
เครื่องเสียงไปกล่อง
เป็นไอ้นี่นะครับ
ครับ
วงเล่า
เป็น 5HD นะครับ
เป็นไงล่ะเพื่อนๆยังเป็นอันนี้อันเก่าอยู่ไหมพี่
เป็น 5HD ครับ ครับผมประกอบอเมริกาใช่ครับไม่ได้ตัวประกอบไทยนะครับ
ประกอบอเมริกาอยู่ แต่ถ้าประกอบไทยพี่เม่นมันจะเป็นไงพี่
ก็นี่ครับ
เดี๋ยวผมขอดูหน่อย
มันจะ ตัวถังจะขึ้นต้นด้วยนี่ MLY
อ๋อเห็นแล้วครับ
นี่ครับ ถ้าประกอบไทยจะเป็นประมาณนี้
อ๋อถ้าดูตรงคอนี้รู้เลยใช่ไหมพี่อันนี้ประกอบไทยก็จะเขียน
ใช่
MLY 1Y นะครับ ประกอบไทย ถ้าประกอบอเมริกาก็จะเป็น 5HD นะครับเพื่อนๆ นี่ฮะ สังเกตง่ายๆนะเวลาใครขับรถมาก็ไปส่องๆดูรถพี่ๆเขาได้นะครับ แต่โดยรวมก็ไม่ต่างกันเยอะนะพี่แม่เนาะไทยกับอเมริกาเพราะอะไรก็มาจากนู่นหมด
ใช่ ต่างที่ราคาครับ
ต่างที่ราคาก็คือได้เบาลงด้วยเนาะ
ต่างที่ราคา ใช่ครับไม่ถูกลง
อ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะให้พี่ๆเขาลองขับทั้ง 48 แล้วก็ Fat Bob สตาร์ทเสียงเครื่องยนต์ให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับว่าแต่ละคันสุดขนาดไหนเสียงดังมากนะเดี๋ยวรอชมคลิปนี้กันนะครับ โอ้ย สุดจัดประหลัดบอกนะครับ48นะครับวันนี้ท่อโคตรโหดเลย นี่ครับมา Fat Bob บ้างครับ โอ้โห เสียงเป็นไงล่ะ
แล้วบอกอย่างหนึ่งไปใส่ cruise control มาเพิ่มครับ
โอ้โหมี cruise control ด้วย
ใช่ Fat Bob เป็น cruise control
อ๋อ ต้องแต่งเพิ่มอีกเหรอพี่เนี่ย
ใช่แล้วแหมเพิ่มมันก็
โอ้โห
ยกชุดเลย
สุดยอด ฟังเสียง Fat Bob ดูเพื่อน
I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. March until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. March until it's over. It's ridiculous, I'm spitting this meticulous and limitless, while others out there spitting shit got hits up on the charts and shit. I see why other artists quit, cause people don't reward your shit. They love to hate, but hate to live. Society, you swing and miss. And honestly, I get it. Promise me you won't regret it. Wasting energy, forget it. Don't look back, go on and get it. Bite the bullet just a bit. Bite your tongue and don't say shit. Make your actions hard to miss. Be a legend, not a myth. Yeah. It's obnoxious that I'm conscious. Rapping honest as promised. Try to harness. As an artist, stay modest. It's a long quest. I will not quit till 10,000 people going off when I drop this.
โอเคครับ โอ้โห ถ่าย Harley สองคันดิ ดูผมเป็นไงเฟี้ยวไหม ปั่นจักรยานตามนะครับ <laughs> ได้คลิปเท่ๆแล้วครับ นี่จอละ โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่เราไปทดลองให้พี่เขาขับ 48 แล้วก็ Fat Bob นะครับ เดี๋ยวให้พี่เขา อธิบายเพื่อนๆฟังนะครับ ว่าอยากเล่น Harley เนี่ย ต้องมีตังค์เท่าไหร่ แล้วต้องทำงานอะไรพี่ถึงจะมีรถ Harley ขับ <laughs> ให้พี่เบนบอกเลยครับ
ก็ ตัวเองตัวผมเองนะครับ
ครับ
ก็เป็นมีธุรกิจส่วนตัว
ครับพี่
ใช่ครับแต่ตอนนี้ก็แย่ๆหน่อย
ครับพี่
ก็ประคองประคองกันไปครับแต่ผมว่ามันจะอาชีพอะไรผมว่ามีได้หมดเพราะว่าตอนนี้มัน
ครับพี่
Harley มันประกอบไทยละ
อืม
ราคาไม่แพงแล้วก็ตอนนี้ดาวไม่เยอะมากถ้าคนชอบจริง ต้องลองเป็นหนี้ดูครับ
<laughs> ต้องจัดดูถึงจะรู้ฝากพี่ก๊อฟฝากอะไรหน่อยครับเผื่อน้องๆอยากได้ Harley แบบพี่บ้างครับ
ไม่มีเหตุผลนะฮาเล่อารมณ์ล้วนๆครับผม
นะฮะ อารมณ์ล้วนๆเลยนะ
นะครับผมส่วนตัวก็มีธุรกิจ
<laughs> ครับ
ส่วนตัวนิดนึงฮะแล้วก็
ครับ
งานอดิเรกก็รับใช้เมียเหมือนเดิมครับผม
<laughs> นี่แนะนำร้านพี่ดิร้านกาแฟอย่างงี้
ครับผม
อ่า
กาแฟสด
ร้านกาแฟหน่อย
กาแฟสดรสไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ครับ
นี่
นนนิชาบางใหญ่ครับผม
เป็นไง ไอ้หวังใหญ่นะครับ
ครับผม
โอเคยังไงก็ขอบคุณทั้งพี่ก๊อฟแล้วก็พี่เม่นด้วยนะครับ ที่วันนี้นะครับ เอารถเท่ๆมาให้เพื่อนๆทางช่องโอสคูดูนะครับ ขอบคุณครับพี่แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผม
เช่นกันฮะ subscribe แชร์ไลค์ แคปชั่นนิดนึง
<laughs>
อู่ฮั่นเต็มลำแล้วบอกวัยรุ่นเมกา
นี่เป็นไงโอเคครับเพื่อนๆครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable. You're